สวัสดีทุกคนวันนี้จะมารีวิว
ลูกขี่
Skibidi Toilet ทั้งหมดในอัปเดตที่ สิบสาม กันนะทุกคน
แห้งหลายๆ
ตัวแรก Weapon List Helicopter Skibidi Toilet หรือ Skibidi Toilet เออ แล้วแต่ Skibidi Toilet อ่ะขอแปลก่อน Weapon List จะได้รู้กันไปเลยว่ามันคืออะไร Weapon คืออาวุธนะอันนี้มันถ้าเป็น Weapon Weaponist
โหนอกเลย
Weapon
เนี่ย เออเขาสินอกฟันหัวมึงเดี๋ยวมึงเห็น
Nest กลายเป็นอาวุธ
ครับเดี๋ยว
ฮะ อะไรนะ ไอ้นี่สามารถอูอาเอเอเอตัวเองมาเป็นอาวุธได้แล้วมันก็มีจริง ๆ นี่ ใช่ น่าจะรวมอาวุธนั่นแหละ Weapon List คือให้เดา มันรวมอาวุธทุกอย่างเอาไว้ Skibidi Toilet รวมอาวุธ โอเค เขาจะมีเอ่อ อ่ะ เดี๋ยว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 กลัวทุกคนไม่ได้ยิน ปิดเสียงก่อน ปิดเสียงก่อน ปิดเสียง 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 ได้ยินไหมอ่ะ เขาจะมีปืนกลสองกระบอก rocket launcher สองกระบอก ปืนเลเซอร์หนึ่งอัน ปรากฏตัวในตอนที่ห้าสิบเก้า ที่ปรากฏตัวมาไม่ทีไรกับ Ravager Skibidi Toilet โดน
บ่ แน่วะ
Titan Speakerman สองจุดศูนย์
ขี่บ่แน่ไปไหนวะ
ยิงสอยร่วง
ขี่บ่แน่ไปไหนวะ
เหมือนสอยมะม่วงเลย
ขี่บ่แน่ไปไหน
และนี่ก็คือฐานทัพสังกะสีของฝ่ายพันธมิตร
ขี่ไปแน่เลยมั้ย
ใช่ ฐานทัพสังกะสีของฝ่ายพันธมิตร เอ่อ ปืนกล rocket launcher สองกระบอก cooldown สองวิ แล้วก็ปืนเลเซอร์
ขี่ไปแน่เลยเท่า
ไม่มีอะไรมากสำหรับตัวนี้ ไปเป็นตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อมา Ravager Skibidi Toilet Skibidi Toilet ติดอาวุธครบครัน พร้อมแขนกลสองข้างที่เหมือน T-Rex เลย Skibidi T-Rex แขนกลเล็กๆ ใช้ได้เฉพาะตัวที่อยู่ด้านข้างนั่นเหรอ มารีวิวกันเลย
ออกเต็มร้อย
เป็น Skibidi Toilet ที่มีหมวกแข็งแรง
อร่อย
แต่โดน Titan Cinema Man จกเอาออกได้ Skibidi Toilet ที่เป็น Skibidi Toilet ที่มีล้อตูเป็น Skibidi Toilet ที่มีล้อเป็นตัวที่สอง เดี๋ยวนะ ตัวที่มีล้อมีอะไรบ้าง ไม่ใช่ Skibidi Toilet ที่มีล้อเป็นตัวที่สาม ในเกมนี้มีสองตัวคือ หนึ่ง Flamethrower Skibidi Toilet
แรง
สอง Tank Skibidi Toilet แล้วก็สาม Ravager อาวุธไม่มีอะไรมากเช่นปืนเลเซอร์
เริ่มแต่สิบเจ็ดสามสิบ โอ้จะหาโมงครึ่งเป็นต้น
และ Rocket Launcher
นาที
ไม่มีอะไรมาก มัน drift ได้หรือเปล่า มันน่าจะ drift ได้นะ
ห้าสิบหกสิบเจ็ดห้าโมงครึ่ง
แรกๆจะอืด แต่หลังๆก็จะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ
ปล่อยเลย ปล่อยสองชั่วโมงครึ่ง
ก็ไม่แย่นะ เขาปรับปรุงขึ้นมาแล้ว ให้มันเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น จะได้สะใจหน่อย สมัยก่อนนี่ พวกตัวที่มีล้อคืออืดกันหมด เอา แล้วก็ประชิด
หน้าบานนี่น้ำเงินเสียเปรียบไว้บาน
ไปเป็นตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไป Helicopter Bomber Skibidi Toilet ส่วนอีกสองตัวผมจะไม่รีวิวนะ เพราะว่ามันเหมือนกัน แค่ตัวหนึ่งเป็น size large size ใหญ่ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก กับอีกตัวหนึ่งเป็นไซส์เล็กมินิมอลเลย
แค่จะในหมู่ว่าได้
ธรรมดาสุดๆ
เงิน คู่ต่อไป
ในอัปเดตนี้ไม่ได้มีแค่ตัวละครใหม่ มีดันเข้ามาด้วย ลงดันมันมีมานานแล้ว แต่มันถูกเอาออกไปไง
ลูกสอง
ลงดันมันมีมานานแล้วนะซี่ ความสามารถคือทิ้งระเบิด ใช่ทิ้งระเบิด ฮะอะไรนะ ระเบิดเป็น damage อยู่ที่ห้าร้อย เออทดสอบกับไอ้ตัวนั้นได้เลยใช่ไหม เลเซอร์ damage สองร้อยเจ็ดสิบ เราจะพาไปดูเราจะพาคุณไปดูลงดันกัน
จ่ายขาไป
ผมจะมาลง คุณต้องเตรียม อันดับแรกคุณต้องเตรียมตัวละครก่อน ตัวละครตัวไหนก็ได้ที่คุณชอบในนี้
เจ๊
จะเป็น Accident
จัดขาไว้แดง
หรือ G-Man Skibidi Toilet ก็ได้
มัดจุ่มเข้าไป
แต่ผมขอเลือกเป็น G-Man Skibidi Toilet นะเพราะว่าผมอยากฟาร์มเข้ามานานแล้ว
จัดขาไว้เดี๋ยวเขา ยุ่นเขาก็ยันไว้
นานใช้ได้เลย G-Man Skibidi Toilet คุณสามารถให้คนอื่นเข้ามาร่วมจอยปาร์ตี้ลงดันกับคุณได้ เหมือนกับ Blox Fruits หรือ หรืออะไรสักอย่างเนี่ย หรือ เออ นั่นแหละ เดดเร็ว ก็เหมือนปกติเลย เออ อยู่ไหนนะ G-Man เหมือนจะเกย G-Man ไปแล้วนะ G-Man กลายเป็น G เหลี่ยม G ตึง มีตัวละครอยู่มากมาย ปลดล็อกพวกนี้ไม่ง่ายเลย
ถ้าดีจะไปเร็วนะลุง
ไป คุณจะสั่ง คุณจะตั้งเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณ
ท่านหัวท่านเลย
ถ้าคุณมีหาคนเดียวก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก กดไปเลย ไป ไปเลย เมื่อคุณเข้ามาหน้านี้แล้ว คุณสามารถรอให้เพื่อนคุณเปลี่ยนตัวละครก็ได้ แต่มันจะ auto spawn ในสาม สอง หนึ่ง ถ้าคุณช้า สี่วิ นายคิดว่าระบบนายมันสมบูรณ์แบบขนาดนั้นเลยเหรอ ระบบนายยังข้อมีข้อผิดพลาดอยู่นะ เช่นนี้ไง ฉันจะบอก ระบบนายยังมีข้อผิดพลาดด้านการเลือกตัวละครอยู่ คือเขาเพิ่มช่องว่างให้มีตัวละครใหม่ๆในอนาคตมาเยอะเกินไปแฮะ ทำให้เขานั้น มีจุดช่องโหว่ตรงนี้อยู่ เคลียร์ไปนะทุกคนนะไอ้พวกนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ เมื่อเราเป็นบอส บอสจะมองเห็นตัวเล็กๆไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ นี่คือเหตุผลที่ตัวร้ายในซีรีส์ต่างๆมักจะทำหน้าชั่วร้าย แต่เพราะเหตุนี้เขาก็เลยแพ้ไงเพราะเขานั้นชะล่าใจเกินไปยังไงล่ะ เคลียร์ไปเรื่อยๆอืม เฮ้ยเดี๋ยวนะลืมเปิดเสียง เคลียร์ไปเรื่อยๆ เสียงเหรอเปิด <laughs> ปิ้ง หายไปหมด อ่ะฮะลืมบอกอย่างหนึ่งดันทุกดันตั้งแต่สมัยเก่าหรือสมัยใหม่จะมีสิ่งที่เหมือนกันคือ นั่นแหละ มันสามารถ ชี้จุดตัวที่เรายังไม่ได้ฆ่าได้และมันอยู่ตรงไหนเออจะตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้ โอเคแล้วมัน แล้วมันทฤษฎีกาวกันเลย ทฤษฎีกาวคือถ้าตรงนี้คือฐานทัพ แล้วเป็นแบบอันเดียวกันแล้วก็ แล้วมันอยู่ตรงนั้นแสดงว่าฝ่ายพันธมิตรเขามุ่งหน้าไปทางนู้น แล้วคลิปที่ Secret Agent คุยกับ Lucky Man ในตรงนี้ อาจจะไม่ใช่ episode ที่หกสิบเจ็ดอาจจะเป็น episode ที่หกสิบหก เพราะมันจะมีตัวละครที่ อยู่ใน episode ที่หกสิบหกออกมาโจมตีแต่ก็เป็นไปได้ยากเพราะว่าไอ้ตัวละครพวกนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ทางนู้น ที่ในตอนที่หกสิบหกแต่มันอยู่ทาง episode ที่หกสิบเจ็ด มา ก่อนจะไปกาวกันก็ขอเคลียร์บอสหน่อยนะ โอ้ถึกจริงๆสมเป็นบอส เป็นบอสแล้วนะ อ่ะมากาวกันต่อ
เสียงเกี่ยวหนัง
ซึ่งสไตรเดอร์สกิปปี้ที่อยู่ตรงนี้ มันไม่สามารถที่จะย้ายไปตรงนั้นในพริบตาได้หรอกหรือทำได้วะก็
หนังเขาว่าเก่ง
พวกส้วมมีเทคโนโลยี
นอกบ่ได้มันเสียเปรียบ
การวาร์ปของพวกทีวีแมนนี่
เขาบ่ได้แพ้เขาบ่ได้นะ
ก็ไม่แปลกที่พวกเขาจะทำได้หรือเปล่า หรือพวกเขา อาจจะมีวิธีอื่น
แพ้เขาบ่ได้เสียมันนอกบ่ได้
ในการย้ายตัวเอง ไปจุดต่างๆได้ เอาเล็งผิด อ๋อไม่ได้ไม่ได้เล็งผิดไม่ได้เล็งผิดแค่มันอยู่ในขอบรั้วมัน
ที่สี่ บ่ มันเท่าไหร่
ปี๊บ ว้า
หนึ่งสาม
มา
ตายแล้วกูเหี้ย
อืม แตก ตุยสกัมมันดือสกัมมันดือ ปืนเลเซอร์ ทุกคนคิดว่าในตอนต่อไป Skibidi Toilet จะมีอะไรหลัง
จำอยู่นั่นแหละ ดันก็ไปหันเลยเว้ย
ให้เดานะ จากชิ้นส่วนที่ได้มา มานำประกอบกัน คือไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป
จำดันก็ไปดัน
ไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป
ยันมันโทษ
และผู้ลุกรานจะถูกกำจัด ซึ่งตามหลักแล้ว ถ้าสปิเกอร์แมนไม่โชว์เด้ให้ Astro Toilet ได้เห็นแบบฝ่ายพันธมิตร คนอื่นๆ แล้วก็ Astro Toilet คงไม่มีข้อมูลมากพอที่จะรู้ว่าจุดอ่อนของพวกสปิเกอร์แมนคืออะไร ของคาเมล่าแมนคือ การทำร้ายจิตใจ ความท้อแท้ damage ทางกายภาพที่รุนแรงเกินไป และการใช้ของมีคม แทง นั่นคือจุดอ่อนของคาเมล่าแมน จุดอ่อนของ Skibidi Toilet คือการกดการกดชักโครก Astro Toilet ก็เช่นกัน แต่ไม่รู้ว่ากดชักโครกได้หรือมันก็กดได้สิ ใน episode ที่ห้า ได้แสดงเห็นว่า Astro Toilet ก็สามารถถูกปราบได้เช่นเดียวกับ Skibidi Toilet โดยการกดชักโครก ด้านหลัง พวกสปิเกอร์แมนนั้นซุ่มทำกองยานอาร์มาดามานานแสนนาน ตั้งแต่ที่พวกเขานั้นโดนไททันสปิเกอร์แมน ที่โดนปรสิตสิงขยี้ตุยไปหลายศพหลายคน ตั้งแต่ตราบนั้นเขาจึงส่งกองบินมาที่ หน่วยสนับสนุน หน่วยสนับสนุนที่มาถึงก็ถูกสอยร่วงยับไม่เหลือชิ้นดี ทำให้เกิดความไม่มั่นคงเกิดขึ้น
แตกโตโตเหลือแตกแล้วมัน
ร่างอัปเกรดของตัวต่างๆจะโหดขึ้นแน่นอน
ก็แตก
อัปเกรดสไตรเดอร์คาเมล่ายังมี อัปเกรดสไตรเดอร์สปีกเกอร์จะไม่มีเลย และแน่นอนว่าไททันสปีกเกอร์แมนจะต้องแข็งแกร่งขึ้นและเบาขึ้นแน่นอน เหมือนวัสดุชนิดหนึ่งที่เอาไว้ทำเครื่องบิน ที่มีน้ำหนักเบาแต่ความแข็งแรงนั้น มากกว่าเหล็ก เคลียร์ตัวนี้เสร็จคือปิดคลิปเลยนะ วัช อืม อืมฮึ เฮ้ยนี่แกมีความสามารถแบบไอ้ด็อกเตอร์สปีดเทเลตเลยใช่ก็จะเป็น G-Man ไง G-Man มีทุกอย่าง ไม่ มันจะมีทุกอย่างไม่ได้นะ ผู้บัญชาการไม่ยังไม่พอใจในตัวท่านเลยแกหมายถึงแอสซิแรนต์เลย โอ้ หมอนั่นมีอะไรมีสมองไง ถ้าไม่งั้นจะเป็นผู้บัญชาการได้เลยนั่นเหรอแต่ฉันมีพลัง ความอึด เจ้านั่นมีไหมมีแต่แค่ตัวเล็กเฉยๆถ้าโดนค้อนไททันคาเมราแมนทุบก็ตุยแล้ว
คา
งั้นเหรอ
ฟาร์มกาแฟตา
อ้ายจะขยี้อยู่ให้แรก
ฟาร์ม
ไม่เหลือ บ๊ายบาย วิเคราะห์แล้วก็กลับเสร็จแล้ว